สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เรื่องเล่าลี้ลับ เรื่อง สาบสมิง บทที่ 1โดยลูกคนเดียว จอมพลกำลังตรวจเอกสารกองโตกต้นตรงไขมะค่าขัดมันภายในห้องทำงานขนาดกระทัดรัด ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากประตูใหญ่ เปิดเข้าออกของตัวบ้าน เขาเลยได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงเปิดประตูอย่างชัดเจน ชายวัยค่อนไปทางชราขมวดคิ้วเหลือบมองนาฬิกาบนผนัง เกือบจะตีหนึ่งแล้วเขาถอนหายใจโรคเก่าของจอมขวัญกำเริบอีกแล้วสินะ จอมพลลุกขึ้นบิดตัวคลายเมื่อขบก้าวออกจากห้องทำงานเขาพอจะมองเห็นงาหลังในชุดนอนสีขาวของลูกสาวแวบๆก่อนที่บานประตูจะปิดลง จอมพลเปิดประตูออก ด้านนอกตัวบ้านมีเพียงแสงไฟสลัวๆสาดส่องให้ดำหมาพันทางที่จอมขวัญเก็บมาเลี้ยงครางหินเขาเดินตามเสียงมาร่างของหญิงสาวกำลังหยุดยืนมองไอ้ดำพอร่างนั้นจะก้าวออกเดินต่อจอมพลก็คว้าแขนบุตรสาวแล้วหมุนร่างแบบบางของจอมขวัญหันกลับมา แสงสลัวส่องต้องใบหน้านั้น จอมขวัญเป็นหญิงสาววัยสะพรั่งประดุจดั่งดอกไม้บานในยามเช้า ผมสีดำสั้นประบ่าริมฝีปากชมพูระเรื่อเผยอเล็กน้อยจมูกได้รูปรับกับใบหน้า คิ้วเข้มดกดำ มีเพียงสิ่งเดียวที่น่าฉงนดวงตาทั้งสองของหล่อนกลับปิดสนิทคล้ายอยู่ในห้วงหลับไหลแน่นอนหญิงสาวกำลังหลับ หลับสนิทอย่างที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งเพิ่งทำได้ บิดาของหล่อนถอนหายใจหนักหน่วงพลางเขย่าเรียก ขวัญขวัญ ครู่เดียวในตาดำคล้ายกลางคืนต่อยลืมอย่างสลึมสลือ ขวัญเป็นอะไรหรือเปล่าลูก หญิงสาวก็พริบตาเมื่อเห็นได้ชัดว่าเป็นบิดาหล่อนก็พูดอย่างอ่อนเพลีย พ่อขวัญละเมออีกแล้วใช่ไหม จอมพลพยักหน้า พ่อเห็นขวัญเดินออกมาเลยตามมาดู ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะลูกไปนอนต่อได้แล้ว แต่ทำไมครั้งนี้ขวัญรู้สึกไม่เหมือนเดิม ขวัญฝันร้ายมากเลยพ่อ ฝันอะไรลูก ขวัญเจอบางอย่างท่ามกลางสถานที่ระกร่างกระดาษดูคล้ายจะเป็นปราสาทโบราณเก่าแก่มีบางสิ่งอาศัยอยู่ที่นั่น เจ้าสิ่งนั้นมันหัวเราะแล้วก็พยายามจะเข้ามาหาขวัญพอดีคุณพ่อปลุกขวัญก่อนมันเลยหายไป ไม่มีอะไรหรอกลูกแค่ความฝันนะ แต่มันเหมือนจริงมากเลยนะพ่อ หล่อนพูดอย่างเลื่อนลอย แล้วเจ้าสิ่งนั้นก็ยังพูดภาษาที่ขวัญไม่เคยได้ยิน แต่ขวัญกลับรู้ความหมายของประโยคเหล่านั้น ดวงจันทร์กลมโตพ้นเหลี่ยมเมฆส่องสว่างทั่วผืนพิภพ แสงจันทร์มักจะมีอาถรรพ์อย่างประหลาดต่อมนุษย์ จอมพลเงยหน้ามองวัตถุทรงกลมบนท้องฟ้าแล้วถามเบา ฮ่าฮ่า มันพูดว่าอะไรล่ะขวัญ หญิงสาวตัวสั่นเล็กน้อย มันบอกว่ายังไงเราต้องได้เจอกันอีก คราวนี้มันจะไม่ปล่อยให้ขวัญหนีมันไปได้อีกแล้ว จอมพลหรี่ตาครุ่นคิด แค่ความฝันไม่มีอะไรหรอกลูกหมา เดี๋ยวพ่อไปส่งที่ห้องนอน แล้วเขาก็กึ่งจูงกึ่งลากบุตรสาวที่เหมือนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวผ่านบานประตูเข้าสู่ภายในตัวบ้าน จันทร์กลมโตถูกเมฆบดบังอีกครั้ง ไกลแสนไกลมีเสียงหัวเราะแผ่วต่ำแว่วลอยตามลม จอมพลกลับมานั่งประจำที่เก้าอี้ตัวเดิม เพียงแต่ว่าคราวนี้เขาวางมือทั้งสองสงบนิ่งก้มหัวลง จ้องมองเอกสารซึ่งตรวจเสร็จไปได้ครึ่งเดียวอย่างครุ่นคิดเปล่าเขาไม่ได้ติดใจสงสัยในเรื่องของงานแม้แต่น้อย ชายผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หวนคิดถึงอาการประหลาดที่รบกวนบุตรสาวมาเป็นเวลานานตั้งแต่ยังเด็ก โรคละเมอเดินมักจะเกิดจากปัจจัยที่หลากหลายทั้งพักผ่อนน้อย หรือแม้กระทั่งเป็นโรค และความผิดปกติบางชนิดจอมพลไม่ได้วิตกกังวลมากนักในตอนแรกเริ่ม แพทย์ที่ให้การดูแล รักษาจอมขวัญก็บอกกับเขาเองว่าไม่ให้เป็นกังวล โรคนี้จะหายไปเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ผ่านมาหลายปีจนจากเด็กสาวตัวน้อยกลายเป็นหญิงสาวเต็มสาว จอมขวัญก็ยังคงประสบกับโรคละเมอเดินของหล่อนอยู่ ชายวัยใกล้ชราถอนหายใจหนัก เขายังจำคำพูดของหมอคนล่าสุดที่ทำการรักษาหญิงสาวได้ ร่างกายจอมขวัญเป็นปกติดีทุกประการ ไม่มีความผิดปกติใดทั้งสิ้นแม้แต่หมอหนุ่มใหญ่คนนั้น ก็หาสาเหตุของโรคประหลาดไม่ได้เพียงรักษาตามอาการเท่านั้น บิดาของหญิงสาวหลับตาลงหวังผ่อนคลายสมอง อันหนักอึ้งสักเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มทำงานต่อไป เสียงฝีเท้าหนักแต่พยายามย่องให้เบาดังขึ้นในความเงียบขนาดเข็มตกยังได้ยิน จอมพลลืมตา ตะโกนออกไปกะว่าพอให้คนที่กำลังย่องผ่านห้องทำงานของเขาได้ยิน ไอ้ภพ เงียบไม่มีเสียงตอบรับแม้แต่เสียงฝีเท้าก็หายไป ไอ้ภพ คราวนี้น้ำเสียงตระหนักขึ้นเจือด้วยความเกรี้ยวกราดจึงมีเสียงขานรับอ่อยๆแล้วชายหนุ่มซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่แต่ใบหน้าคลับคล้ายกับเจ้าของห้องเดินตัวลีบเข้ามานั่งสงบนิ่งอย่างสำนึกก่อผิดอยู่บนเก้าอี้เบื้องหน้า ชายหนุ่มคนนั้นอยู่ในชุดเสื้อยืดแขนยาวสีเทาเข้มจนเกือบดำ กางเกงยีนหนาเตอะ รองเท้าผ้าใบเก่าคร่ำล่าสัตว์อีกละสิ โทษพ่อ ไม่ต้องโทษต้องทออะไรทั้งนั้น แกไปล่าสัตว์มาใช่ไหม ผมแค่ไปตรวจไร่เฉยๆพ่อ ไอ้จืดมันรายงานว่าชอบมีหมูมาลงไร่เรา จอมพลพยักหัวงึกงัก แกก็เลยคว้าลูกซองไปส่องหมูละสิ ผมแค่ไปดูเองพ่อไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เฮ้อไปดูไร่ชดึกเลยนะ ขยันจริงลูกชายฉัน ระวังเถอะสักวันพวกป้าไม้จะมาลากคอแกไปเข้าคุก โทษพ่อผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ผมไม่เคยข้ามเข้าไปวุ่นวายในเขตอุทยานเลย บิดาของเขาเอนหลังพิงพนัก ฉันละสงสัยว่าใครกันที่มันสั่งสอนให้แกชอบทำเวรทำกรรมแบบนี้ โทษ เก็บคำว่าโทษของแกไว้เถอะสักวันบาปกรรมจะสนองตอบ แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะพ่อ เออไม่ทำก็ดีแล้ว แกโตแล้วน่าจะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำไม่ต้องให้ฉันมานั่งพูดสอนแบบนี้ จอมภพนิ่งเงียบ แทบจะไม่กล้าสบตาบิดาบังเกิดเกล้า ในชีวิตเคล้ากลิ่นเลือดของชายผู้สั่งสมบารมีในเชิงนักเลงอย่างเขา ชายหนุ่มบอกกับตัวเองในใจว่า เขายอมลงให้คนเพียงสองคนเท่านั้น หนึ่งคือบิดาผู้ให้กำเนิด สองคือน้องสาวร่วมสายเลือด ส่วนคนอื่นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หน้าไหนจอมภพก็ไม่เคยหวั่น กลับยินดีเสียอีกที่บางครั้งจะมีคนหลวมตัวมาเป็นศัตรูกับเขาสร้างสีสันแดงเถือกให้ชีวิตครื้นเครง ชายหนุ่มเงยหน้ามองบิดาเมื่อเห็นว่าเงียบไปนานจอมพลเหม่อลอย พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า โรคเก่าของยายขวัญกำเริบอีกแล้ว จอมภพขมวดคิ้ว แล้วน้องเป็นอะไรมากหรือเปล่าพ่อ บิดาส่ายหัว ไม่เป็นอะไร ดีที่พ่อเห็นก่อนไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าน้องสาวแกจะเดินไปไหน จอมภพไม่ตอบอะไรเขาเลยพูดต่อ กลางค่ำกลางคืนโหดอยู่ติดบ้านบ้าง แกก็รู้ว่าน้องสาวแกไม่ปกติลำพังแค่คนแก่อย่างพ่ออาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึง พ่อยังไม่แก่ชะหน่อยยังหล่อล่ำ จอมพลหัวเราะเบาๆโบกมือไล่บุตรชาย แกจะไปไหนก็ไป พ่อจะทำงานต่อแล้ว ดึกแล้ว ผมว่าพ่อไปพักผ่อนเถอะ อีกนิดหน้า งั้นพ่อก็ดูแลตัวเองแล้วก็อย่าทำงานดึกมากนะครับ ชายหนุ่มพูดมาเป็นประโยคสุดท้ายแล้ว ปล่อยให้พ่อบังเกิดเกล้า จมอยู่ในห้วงคำนึงถึงโรคประหลาดของน้องสาว รวมทั้งเอกสารกองโต จอมภพทิ้งตัวบนเตียงนุ่มทั้งที่ยังอยู่ในชุดเก่า คราบฝุ่นยังปรากฏตามแขนเสื้อและปลายกางเกง เขาถอนหายใจอย่างโล่ง อกระคนยินดี วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่ง หมูป่าที่ล่าได้เป็นหมูโทนตัวใหญ่ยักษ์ย้าย ปืนกระบอกใหม่ที่ชัชวาลนำมาให้ลองทรงประสิทธิภาพอย่างที่เคยบอกกับเขาไว้ รอยยิ้มผุดที่มุมปากเมื่อภาพในความทรงจำย้อนกลับมา ท่ามกลางความมืดอันหนาวเหน็บของฤดูหนาวทารุณ จอมภพนั่งสับงกอยู่บนห้างสูงจากพื้นเกือบ4 เมตร ชัชวาลสร้างไว้เมื่อตอนบ่ายคล้อย ชายหนุ่มผู้เป็นประดุจดั่งแขนขาของจอมภพ นั่งฟังเสียงต่างๆอย่างสงบนิ่ง เขามั่นใจว่าเลือกทำเลไม่ผิด ไอ้หมูยักษ์ย้าย จะต้องผ่านทางนี้อย่างแน่นอนจากร่องรอยที่มันทำเอาไว้ บนพื้นด้านล่างในความมืดห่างออกไปราว10 เมตร บ่อน้ำขุ่นคลักกำลังเชื้อเชิญสัตว์ป่าผู้หิวกระหายให้มาลิ้มลอง โดยที่ไม่รู้เลยว่าเพชฌฆาตสองคนกำลังรออยู่ แล้วเสียงเหยียบใบไม้แห้ง ก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบาจากทางด่านด้านทิศตะวันตก ชัชวาลยิ้มเครียดเอื้อมมือไปสะกิดปลุกผู้เป็นนายจอมภพลืมตาแล้วพยักหน้ารับรู้ ไม่มีอาการง่วงหาวให้เห็นสักนิดเดียว เขาขยับตัวแผ่วเบายิ่งกว่าเสียงฝีเท้านั้นซะอีก จนกระทั่งอยู่ในท่าทางทะมัดทะแมงเสียงฝีเท้าเงียบลงแล้ว ยังเป็นปริศนาทั้งคู่จึงได้เพียงแต่รอคอย แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้เข้ามาเรื่อย จนกระทั่งผ่านใต้ห้าง เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าสัตว์ป่าตัวนั้น มุ่งตรงไปยังหนองน้ำเสียงนั้นเดินเดินหยุดหยุด สักพักเดียวก็มีเสียงกินน้ำดังขึ้นแทนชัชวาลฉายไฟขึ้นยอดไม้ก่อนจะค่อยลดระดับต่ำลงจนกระทั่งเห็นหมูโทนตัวนั้นชัดเจน จอมภพยิ้มในความมืด หมูโทนผู้ไม่เกรงกลัวสิ่งใดเนื่องด้วยมั่นใจในความแข็งแกร่ง และสัญชาตญาณของตัวหันกลับมา นั่นเท่ากับเป็นการสร้างโอกาสอันดีงามให้แก่เขาจอมภพเล็งอย่างปราณีตแล้วลั่นไกสิ้นเสียงปิ่น หมูยักษ์ย้ายร้องลั่น และกระโจนสุดตัวก่อนจะหน้าขมำกองแน่นิ่งไม่ไหวติงห่างจากจุดเดิมเกือบ1 เมตร หมูป่าตัวนั้นทรหดสมคำร่ำลือที่เขาเคยได้ยินมา ด้วยความดีใจในความรู้สึกถึงการกลายเป็นผู้พิชิต จอมภพจึงทำผิดธรรมเนียมพราน เขาคว้าไฟฉายแล้วไต่ลงจากต้นประดู่ใหญ่อย่างรวดเร็ว โดยไม่ฟังเสียงคำขัดทานของชัชวาล ชายหนุ่มตรงรีไปดูผลงานของตนเองหมูป่ายักษ์ย้ายยังคงนอนสงบนิ่งอยู่ตรงจุดเดิม เขาหันหลังกลับไปก็พอดีกับที่ชัชวาลวิ่งหน้าตื่นตามลงมาสมทบ นายไม่ควรลงจากห้างก่อนฟ้าสาง มันผิดธรรมเนียม จอมภพหัวเราะ คิดมากน่าชัด ฉันแค่อยากลงมาดูไอ้หมูเวรนั่นแล้วอีกอย่างที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ป่าท้ายไร่ของเราต่างหาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ควร ไม่เป็นไรน่า เขายังคงยิ้มแล้วหันกลับไปมองเหยื่อสังหาร พรุ่งนี้นายให้คนงานมาเอาไปจัดการด้วยนะ ฉันอยากกินผัดเผ็ดหมูป่าแกล้มเหล้า ครับนาย ขอบใจมากชัด ตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วนี่เรากลับกันเถอะ แต่เราควรรอถึงฟ้าสาง ตอนนี้มันอันตราย จอมภพยังคงหัวเราะเอื่อยๆ ชัชวาลเป็นลูกศิษย์กันกุฏิของพรานใหญ่คนหนึ่ง ตั้งแต่สมัยยังรุ่นรุ่น ยังไม่ได้เข้ามาทำงานที่ไร่นี้ด้วยซ้ำ เขาจึงเข้าใจถึงธรรมเนียมพรานของชัชวาล ชายหนุ่มผู้เป็นนายสะพายปืนแล้วโอบไหล่คนสนิท เธอหน้าชัดไปกันเถอะ แล้วเขาก็ฉายไฟออกเดินนำ ชัชวาลทำตามอย่างเสียไม่ได้ นายของเขาไม่เคยเข้าใจในธรรมเนียมซึ่งสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ครั้งหรือสองครั้งที่ชัชวาลมั่นใจว่าเขาได้ยินเสียงฝีเท้า ถึงแม้จะเบาขนาดไหน แต่โสตสัมผัสซึ่งเคยชินกับป่าดงก็ยังได้ยิน เขาลองฉายไฟดูก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ผิดกับจอมภพชายหนุ่มแน่ใจว่าครั้งหนึ่งบริเวณแนวต้นไม้ ซึ่งห่างออกไปไม่มากนัก สัตว์บางอย่างกระโจนแผลวหายไปในพุ่มทึบ เขาหยุดเล็กน้อยแล้วออกเดินต่อโดยไม่ได้พูดอะไร ชัชวาลมองตามอย่างสงสัยแต่เมื่อเขาไม่พูด ชัชวาลก็ไม่ถาม จนกระทั่งอยู่บนรถยนต์และเส้นทางที่จะนำกลับสู่ตัวบ้านจอมภพจึงพูดขึ้น แกรู้สึกไหมว่ามีตัวอะไรสักอย่างตามเรามา ชัชวาลเหลือบมองกระจกมองหลัง ความมืดเหมือนสีน้ำหมึกปกคลุมไปทั่ว ดวงจันทร์กลมโตซ่อนอยู่หลังม่านเมฆ ครับนายแต่อาจจะเป็นพวกชะมดอีเห็น พวกนี้มันหากินกลางคืน จอมภพไม่ได้พูดอะไรอีกจนกระทั่งถึงบ้านแล้วเผชิญหน้ากับบิดา ชายหนุ่มดึงตัวลุกขึ้นนั่ง ถอดเสื้ออย่างช้าๆ ทบทวนและครุ่นคิดถึงสิ่งที่เจอมาในวันนี้ เขามั่นใจว่าไม่ใช่ชะมดหรืออีเห็นมันตัวใหญ่กว่านั้น หรือจะเป็นเสือ แล้วเขาก็หัวเราะให้กับความคิดนั้น พร้อมทั้งส่ายหน้า ไม่มีใครเจอเสือแถวนี้มาจะ20 ปีแล้ว ลูกชายคนโตของบ้านเหวี่ยงเสื้อกับกางเกงไปกองอยู่มุมหนึ่งของห้องแล้ว พาร่างเปลือยเปล่าเหลือเพียงชั้นในก้าวเข้าสู่ห้องน้ำ ลมวูบหนึ่งพัดผ่านเข้าห้องของหญิงสาวทางบานหน้าต่างที่เปิดอยู่ จอมขวัญขยับตัวเล็กน้อยบนเตียงนอน เงาทะมึนดำมืดมาพร้อมกับสายลมปรากฏเป็นรูปร่างพล่ามัวสลับชัดเจน เงาของชายรูปร่างสูงใหญ่ผิดมนุษย์ร่างนั้นก้าวเข้ามาหมายจะแตะต้องตัวหญิงสาวแต่แล้วเหมือนมีบางอย่างรั้งไว้พร้อมทั้งฉุดกระชากกลับอย่างรุนแรง เงานั้นขืนไว้จึงทำให้ถอยหลังไปเพียง2-3 ก้าว มันเดินหน้าขึ้นมาอีกอย่างลำบากยากเย็นแต่เหตุการณ์เหมือนเช่นเดิม ยังไม่ทันที่ปลายนิ้วสั่นไหวนั้นจะถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของจอมขวัญ มันก็ถูกกระชากกลับด้วยอำนาจบางอย่างซึ่งครั้งนี้รุนแรงกว่าเดิม มันถูกดูดออกทางหน้าต่างแล้ว หายไปทิ้งไว้เพียงเสียงครวญครางอย่างทรมานแว่วกับลมกลางคืน หญิงสาวผวาตื่นขึ้นกุมหน้าอกสีหน้าหวาดหวั่น หล่อนมองไปรอบๆด้วยดวงตาเบิกโพลงไม่มีใครหรืออะไรทั้งนั้นเราฝันไป มันเป็นแค่ความฝัน จอมขวัญบอกกับตนเองพร้อมถอนใจเฮือก แค่ฝันเท่านั้นเองแต่ช่างเป็นความฝันที่น่ากลัวอะไรอย่างนั้น หล่อนมองที่ตำแหน่งปลายเตียงซึ่งฝันเห็นเงาประหลาด หูทั้งสองยังคงได้ยินเสียงสุดท้ายของร่างประหลาดนั้นเจ็บปวดทรมานแต่กลับมีน้ำเสียงแห่งความยินดีซ่อนอยู่ หญิงสาวถอนหายใจอีกครั้งหล่อนลุกขึ้นเดินไปปิดหน้าต่างห้อง ปกติจอมขวัญ มักจะเปิดหน้าต่างเพื่อรับลมอยู่เสมอ แต่สำหรับคืนนี้น่ากลัวเกินกว่าที่หล่อนจะทำอย่างนั้น หญิงสาวจ้องเข้าไปในความมืดของรัตติกาลอันน่าพิศวงอย่างใจลอย แล้วหล่อนก็ได้เห็นเจ้าสิ่งนั้นเป็นครั้งแรก เงาร่างเดินสี่ขากระโจนแวบหายไปหลังพุ่มไม้รกทึบ หล่อนพยายามชะเง้อคอมองไม่มีส่วนใดของร่างกายนั้นโผล่มาให้เห็นอีก ไอ้ดำเหรือ ไม่ใช่หรอก เงานั้น ใหญ่เกินกว่าจะเป็นไอ้ดำหล่อนพยายามเพ่งสายตามองจนกระทั่งอ่อนใจ เมื่อแน่ใจว่ามองไม่เห็นแน่ แล้วจอมขวัญผละจากหน้าต่างกลับมาทิ้งตัวลงนอนบนเตียง คืนนี้น่าประหลาดนัก เงาปีศาจเสียงที่ฟังไม่รู้เรื่องแต่กลับเข้าใจ ความฝันน่าหวาดกลัวแล้วยังโรคละเมอเดินซึ่งหายไปจากหล่อนได้เกือบ6 เดือนแล้ว หญิงสาวพลิกตัวนอนหันหลังให้กับหน้าต่าง เมื่อแสงจันทร์เริ่มส่องสว่างอีกครั้งจึงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นในตาสีเหลืองแกมแดงคู่หนึ่ง จ้องมองละอ่อนจากในเงามืดบนต้นมะม่วงใหญ่ข้างบ้าน ขอบคุณครับที่รับชม มาฟังต่อในเรื่องต่อไปครับผม